มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เช็คเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่ 26 ข้าว 4 ชนิดได้รับเงิน สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เจอกันในช่วงเช้าของวันพุธที่ 5 พฤษภาคม 2564 กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ปกติแล้วนะครับ ทางรัฐบาลจะมีการประชุม ครม. ทุกสัปดาห์นะครับ ทุกวันอังคาร สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ เป็นวันหยุดข้าราชการนะครับ เป็นวันหยุดราชการ จึงได้เลื่อนมาประชุม ครม. ในมื้อนี้ ประเด็นที่น่าสำคัญก็คือครับ มื้อนี้ครับ ทางรัฐบาลจะมีการประชุมหารือเกี่ยวกับการเยียวยาโควิดระลอกใหม่ รวมถึงฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ ดังนั้นนะครับ ช่วงบ่ายๆ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาลในการประชุมเยียวยาโควิด-19 ระลอกใหม่นี้ กับผมก็สิฟ้าวมาแจ้งบอกกล่าวพี่น้องให้รับทราบนะครับว่า ทางรัฐบาลจะมีนโยบาย หรือว่าโครงการเยียวยาในรูปแบบใดนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ผมมีข้อมูลข่าวสารจากคณะกรรมการนะครับ ที่เพิ่นได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสำหรับโครงการประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 งวดนี้เป็นงวดที่ 26 แล้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับ ในงวดนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่แจ้งเก็บเกี่ยว ระหว่างวันที่ 26 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม ได้รับเงินนะครับ ส่วนต่างนะครับ ข้าวแต่ละชนิดตันละจักบาท มาติดตามข้อมูลไปพร้อมกัน ประกาศจากคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 งวดที่ 26 ซึ่งระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 26 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม 64 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ นะ ความชื้นบ่เกิน 15% มีดังนี้ครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครับ 1 ข้าวเปลือกหอมมะลิ ตอนนี้สิ้นสุดฤดูกาลเก็บเกี่ยว 2 ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ 11,640.78 บาท 3 ข้าวเปลือกเจ้าครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ 9,304.22 บาท 4 ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ 10,748.92 บาท และ 5 ครับพี่น้องครับ ข้าวเปลือกเหนียว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดนี้ตันละ 1720.49 บาท นี่เป็นราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับที่ทางคณะกรรมการเพิ่นได้ประกาศออกมา ดังนั้นแหละครับราคาชดเชยส่วนต่างนะครับที่พี่น้องชาวนาจะได้รับในงวดนี้ก็คือ 1ครับกับเปลือกหอมมะลิตอนนี้สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวบ่ได้รับเงินชดเชย 2ครับกับเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่พี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับตันละ 2,359.22 บาท 3ครับกับเปลือกเจ้าพี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับตันละ 695.78 บาท 4ครับกับเปลือกหอมปทุมพี่น้องได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับตันละ 251.08 บาท และ5ครับกับเปลือกเหนียวพี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างตันละ 1,279.51 บาทนะครับนี่เป็นการเคาะราคาส่วนต่างประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่1งวดนี้เป็นงวดที่26แล้วนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องที่แจ้งมือเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่26เมษายนถึง2พฤษภาคม64นะครับก็อย่าลืมนะครับเช็คยอดเงินส่วนต่างจากทางธนาคารธกส.หลังจากที่คณะกรรมการเพิ่นนะครับได้เคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา3มือธกส.ก็จะเริ่มทยอยโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนานะครับที่แจ้งมือเก็บเกี่ยวตามรอบ นะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มีการประชุมครม.นะครับประเด็นสำคัญก็คือนะครับ ที่มีการประชุมหารือเกี่ยวกับการเยียวยาโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับมารอมึงว่าทางรัฐบาลที่มีการเยียวยาในรูปแบบใดถ้ากระผมมีข้อมูลข่าวสารนะครับในการประชุมครม.ในมื้อนี้ก็จะฟ้าวนำมาแจ้งบอกกล่าวให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าทางรัฐบาลที่มีการเยียวยาในรูปแบบใด จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับการเยียวยาจากทางรัฐบาลกับทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วที่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็ที่ว่านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ